ได้รับรางวัลนราธิป แด่ธีระวงศ์โพพระ ทอธีรทาส ภาคเพียรและเรียนรู้มาแต่เยาว์ ธรรมะคือร่มเงามาแต่ต้น ชีวิตคือการต่อสู้และดิ้นรน กว่าจะผ่านกว่าจะพ้นต้องค้นคิด เป็นทอธีรทาสผู้แปลเขียน ยิ่งลึกเรียนยิ่งจับธรรมนำสนิท ยิ่งเผยแผ่ยิ่งชำนาญทานชีวิต ยิ่งใกล้ชิดความเป็นไปในชีวี เป็นศิษย์โง่ไปเรียนเซ็นเรื่องเก่าๆ เป็นศิษย์เต๋าเซียนเซ็นเป็นเกียรติศรี ยิ่งแปลเขียนยิ่งเป็นไป ยิ่งเป็นดี ยิ่งเป็นธีรทาสองอาจครัน ขอมอบนราธิปด้วยคารวะ ขอธรรมยิ่งกระจะกระจ่างฝัน ขอยิ่งก้าวยิ่งแรงยิ่งแบ่งปัน ถึงธรรมอันส่องสว่างกลางใจเทิน โดยชมัยพรแสงกระจ่าง นายกสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่